ใบงานลากเส้นตามรอยประ ฝึกเขียนพยัญชนะกอไก่และระบายสีภาพ ใบงานใบนี้นะคะ ให้เด็กๆฝึกเขียนกอไก่กันนะคะ ก่อนอื่นเด็กๆต้องเขียนเลขที่กันก่อนเลยนะคะ วันนี้คุณครูอ้อใช้ปากกาที่มีสีเข้มนะคะ จริงๆเด็กๆต้องใช้ดินสอค่ะ เด็กๆอย่าใช้สีเขียนนะคะ เป็นการฝึกลีลามือของเด็กๆนะคะ เรามาดูเส้นกอไก่กันนะคะ เส้นที่หนึ่งนะคะ จรวดขึ้นค่ะ กบกระโดดค่ะ น้ำไหลค่ะ เด็กๆลากตามรอยเส้นประเลยนะ เมื่อเด็กๆลากไปแล้ว ไม่ตรงตามรอยเส้นประ สามารถลบและแก้ไขได้นะคะ จรวดขึ้นค่ะ กบกระโดดค่ะ น้ำไหลค่ะ เด็กๆเขียนให้ครบทุกตัวเลยนะคะ ระบายสีภาพไก่เด็กๆมาส่งคุณครูด้วยนะคะ